ผมจะเข้ามาที่ เมนูจัดการสถานะบริการนะครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับก็จะเห็นเมนูรายการคำร้องทั้งหมดนะครับของผู้ประกอบการ โดยมีฟิลเตอร์ในการค้นหาข้อมูลด้านบนนะครับ ก็ default จะอยู่ที่รายการที่อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมดนะครับมีรายการรอพิจารณาอนุมัติ 11 รายการ นะครับผมจะลองอนุมัติ รายการเมื่อสักครู่นะครับที่พิมพ์เข้ามา น่าจะเป็น ด้านบนก็จะเป็น แสดงรายการเอกสารทั้งหมดนะครับพร้อมกับสถานะบริการ พร้อมกับสถานะที่ผมลองคลิกว่าอนุมัตินะครับแล้วก็กรอกหมายเหตุดู นะครับ พร้อมกับอัปโหลดเอกสารในการอนุมัตินะครับ กรณีอนุมัติการขึ้นทะเบียนนายจ้างก็จะมีใบแจ้งการประเมินนะครับ กองทุนเงินทดแทนประจำปีนะครับกับใบรับรองการขึ้นทะเบียนนายจ้างนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่แอดมินก็จะกรอกทั้ง2อันนะครับเสร็จแล้วก็จะกดบันทึกนะครับ เท่านี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ เอกสารรายการก็จะถูกอัปเดตไปว่าเป็นรายการที่อนุมัติแล้ว